สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay.in.th กันนะครับ เริ่มเกมแรกกับ Dark Days Zombie Survival เกมแนวแอคชั่นเอาตัวรอดที่จะให้เราดำรงชีวิตในวิกฤตซอมบี้ระบาด จัดหาของต่างๆ มาสร้างที่พัก craft ของ หรือแม้กระทั่งซ่อมแซมยานพาหนะไว้ใช้ในการไปสำรวจที่ต่างๆ รวมไปถึงยังสามารถบุกรุกบ้านคนอื่นเพื่อชิงวัตถุดิบ หรือไอเทมมาเป็นของตนได้ แถมกราฟิกก็เป็นสไตล์ comic shade สวยๆ ใครที่สนใจอยากเล่นเกมเอาชีวิตรอดใหม่ๆ ไปจัดกันได้เลยครับ เกมต่อมากับ Samsara เกมแนว puzzle ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความแฟนตาซีของเด็กน้อยคนหนึ่ง มีปริศนาและไอเดียต่างๆที่หลากหลายและมีความสนุกสนาน แถมการดีไซน์ไอเดียปริศนามีการเล่นในเรื่องของมุมสะท้อนของผิวน้ำที่ต้องใช้ความคิดในการวางทาง เพื่อเข้าสู่ดินแดนต่อไป และที่สำคัญเป็นเกมยาวๆที่เล่นฟรีอีกด้วย ใครชอบแก้ปริศนายาวๆฆ่าเวลา บอกเลยว่าสนุกและเพลินมากๆ อัปเกรดใหม่ใช้ไลกว่าเดิมกับ Fallout Shelter Online เกมแนว Adventure ผสมวางแผนกับการบริหารหลุมหลบภัย เพื่อให้มีความเจริญและอยู่รอดกับโลกหลังหายนะนิวเคลียร์ นอกจากจะพัฒนาและสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกแบบที่ใช้ในเวอร์ชันออนไลน์ ครั้งนี้มีระบบออนไลน์ที่เราสามารถจัดทีม Combat Squad ออกไปสำรวจนอกหลุมหลบภัยเพื่อนำเอาทรัพยากรมาพัฒนาหลุมให้อยู่รอดต่อไปได้ แถมมีระบบ PVP และระบบกิลด์เพื่อขยายฐานผู้เล่นให้มีความยิ่งใหญ่ขึ้น อัปเกรดครั้งนี้สนุกยิ่งขึ้น ใครเป็นแฟน Fallout จัดไปเลยครับ เกมต่อมากับ ZENONZARD เกมแนว Card Battle ที่ใช้รูปแบบการเล่นไม่เหมือนใคร กับการใช้ AI ในการช่วยเหลือแนะนำการ์ด และชี้ทางว่าเกมนี้ควรจะชนะอย่างไร พร้อมกับลวดลายการ์ดและเอฟเฟกต์ที่สวยงาม แถมยังสามารถเล่นกับเพื่อนๆ ทั้งเล่นแบบเพลินๆ หรือจัดอันดับจริงจังได้ ใครที่อยากลองการ์ดเกมใหม่ๆ กติกาที่ท้าทาย เกมนี้ถือว่าน่าลองเล่นเลยล่ะครับ เกมสุดท้ายกับ Omega Legends เกม Battle Royale ที่มีรูปแบบการเล่นที่ง่าย และใช้เวลาการเล่นที่ไม่นาน พร้อมกับการเล่นแบบปาร์ตี้สูงสุด 3 คน และอาวุธต่างๆที่ดูแล้วค่อนข้างจะไฮเทคเลยทีเดียว แล้วยังมีกราฟิกที่สวยและดูดี ใครที่กำลังอยากหาอะไรใหม่ๆ ก็ลองสามารถไปเล่นกันได้วันนี้ครับ และนี่ก็คือ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมอะไรสามารถไปโหลดเล่นกันได้ ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th และ Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง Mustplay กันไว้ด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ